ง่ายง่าย ไม่ยาก เข้าปาก เข้าปาก ไม่เป็นไรหรอกไอ้นี่ตลาดล้านนา ไปดูไหมคะ วันนี้หนูใส่กะเหลียวเสื้อผ้าไม่ใช่ล้านนาเสื้อผ้าไม่เป็นไรหรอก 还有有 <laughs> 用เวลากลับไปสู่ประเทศไทยโบราณ
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า น่ารักจังเลย
สวย
สวย
สวย啊，这个哎，你是兰纳色帕哦，哎，你是改良色帕哦。
对。
嗯。这个有点来。哎呀，
这里的
我还是真人了。你看你来。
กล้วย
อ๋อรู้จักคุยไม่เหมือนเนาะเท่าไหร่คะ
กล้วย
เท่าไหร่คะ
บานาน่าบอย
เท่าไหร่คะ
25 บาท
ไปแล้วไปค่ะไหวเยอะมั้ย ไหวเยอะไหมคะ
หวาน
ไหวเยอะไหมคะ ไม่เยอะค่ะไม่เยอะ
อยากจะได้นะ
อร่อย
อร่อย
อันนี้เท่าไหร่คะยเนาะ
ขีดละ60 บาท
60ได้ไหม ชิม
ชิม
อร่อยมากอร่อยอร่อยมาก
60 บาทขอบคุณจ้า
อร่อยเลย ตัวอร่อยมาก
น้ำเต้าหู้
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่ดูเอาไอ้นี่สองอย่างอ่ะได้ อันนี้อร่อย 60 60 120ใช่ไหม
เดี๋ยวโมดิน
เอาหนึ่ง อันนี้เชื้ออะไรอ่ะ เชื้อไทย
ไข่ป่า
เข้าป่า เข้าป่าเอาหนึ่ง20ใช่ไหมคะ เข้าป่า เข้าป่า อันนี้มะพร้าว มะพร้าว
กะทิ
มะพร้าวกะทิ
ครับ
อ๋อ
เลยค่ะ
ยิ้มหน่อยเอาสุก
มาข้างในก็ได้สองชิ้น
อ่ะ
ได้ครับ
หนึ่งสอง
ป้าสองชิ้น
ค่ะ
สอง
หนึ่งสอง โอเคโอเคโอเคของชิ้นกินไม่ได้อะเยอะ
ให้น้องเขาแค่เองดิ
ๆลองแค่ดูไหมคะอันนี้ไม่ พี่ไม่เหมือนค่ะเสื้อผ้าไม่เหมือนนะคะ
เหมือน
ไม่เหมือน กันแล้วเสื้อผ้าอันนี้ร้านหน้าเสื้อผ้า
ยอ ชุดคนเหนือ สวย คนใส่ก็สวย
สวยใช่สวยมาก
ไม่ใช่ป่ะ
ง่ายง่าย ไม่ยาก
เบา มาจาก
ว้ามาจากประเทศจีน
แม่มาตอนนี้
โอเค ขอบคุณ
ครับ
20แล้วลุง
เอาไปด้วยเหรอ
เอาไหมคะ เอาไหมคะ
จะเอาไปด้วยเอาไหม
ไม่เอา ไม่เอา เท่าไหร่คะ ขอบคุณใช่ไหม
ครับผมครับ บ๊ายบาย
เดี๋ยวไม่ชิม ไม่ชิม ไม่ชิม ไม่ชิมหรอ ไม่ชิมหรอ เยอะมาก
อันเดียว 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 ขอป้อนหน่อยนะ
เยอะ อร่อยมาก
อร่อย
รสชาติมาก
ครับ
โอเค เยอะค่ะ ยังไม่กินเหรอ ชอบน่ะ
อ๋อ ขีดละ 60 บาทค่ะ
โอเค ขอบคุณค่ะ อยากกินไหมคะ เดี๋ยว อยากกิน โอเค
ไม่
100 ใช่ไหมคะ
ครับผม
最后的现金了，你看，หมูกับข้างใน 100 แล้ว หมดแล้วแล้ว ขอบคุณค่ะ
ครับ
ไม่เป็นไรหรอก
ที่บ้านปลูกเอง ที่บ้านปลูกเอง
ใจดีมาก ใจดีมาก
เป็นอย่างเงี้ยดูเนี่ย
เออ มะนาว อันนี้ชาเขียว
เออ
พี่ค่ะ พี่ค่ะ ใจดีมาก ขอบคุณค่ะพี่ค่ะ
ครับผม
เคยได้เห็นในวงปี่ซอ ในวงต่างทับซอ
หวานกินสูง พอแล้ว พอหวานกินเยอะๆ ไม่นะ
เป็นเครื่องดนตรีของล้านนาที่ทำกันไว้ เป็นเครื่องดนตรีที่มีโดยที่ไม่
ไม่หวาน เราไม่มีรสชาติเหรอ
เป็นเครื่องดนตรีที่เสียงดังมาก
วงขอบคุณมาก แล้ว